สวัสดีครับวันนี้นะครับเกษตรแนวใหม่จะมานำเสนอนะครับ พืชที่ปลูก ร่วมกับยางพารานะครับ มีพืชอะไรบ้างนะครับ ในการทำเกษตรนะครับก็ต้องมี รายอะ หลายอาชีพ หลายเงินรายรับนี่หลายทางนะครับ เพราะว่าเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ในสวนนี้นะครับก็จะเป็นการปลูก สละอินโดผสมกับ สวนยางพารานะครับสละอินโดก็จะเป็น ปลูกได้ประมาณสามปีถึงสี่ปีนะครับ บางต้นก็สี่ปีบางต้นก็สามปีให้ผลผลิตแล้วนะครับนี่นะครับลูกมัน <coughs> มันกำลังเล็กอยู่นะครับประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ ในการทำเกษตรนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับเราก็ต้องไปศึกษาว่าพืชชนิดไหน เหมาะที่จะอยู่ในร่มนะครับเหมาะที่อยู่กลางแจ้งกลางแดดนะครับเราก็นำมาผสมผสานกันนะครับอยากจะแนะนำนะครับก็คือหนึ่งสละอินโดนะครับสามารถปลูกในพื้นที่ร่มได้นะครับ พื้นที่ที่มีต้นไม้ปกคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันนะครับ ต่อไปก็จะเป็น พืชต่อไปก็จะเป็นพวกผักหวานนะครับผักหวานก็ปลูกได้นะครับ ผักหวาน แล้วก็เป็น อันนี้ก็จะปลูกในในกระถางนะครับ ในกระถาง ใน ภาชนะต่างๆนะครับอันนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับปลูกหนึ่งปีนะครับยอดสวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ เริ่มปลูกนะครับต่อไปก็จะเป็น พริกไทยนะครับ พริกไทยเพราะว่าทำไมทำอะไรครับ ถึงถึงปลูกพริกไทยก็เพราะว่า มันควบคุมง่ายนะครับเราปลูกในกระถางปลูกในบ่อปูนสามารถปลูกได้ พื้นมันก็จะเป็นไม่ต้อง ปิดก็ได้นะครับ แล้วก็หาดินหาอะไรมันควบคุมง่ายครับใส่ปุ๋ยใส่อะไรได้นะครับ ส่วน พื้นที่ต่อไปนะครับก็จะมี สับปะรดนะครับ พืชพืชที่สามารถปลูกปลูกกับร่วม ต้นยางได้ต้นผะยางต้นปาล์มน้ำมันได้นะครับพืชที่ปลูกร่วมกับสวนผลไม้ต่างๆได้นะครับก็จะมีหนึ่ง สละอินโดนะครับ สอง ผักหวานผักหวานป่าสาม ก็จะเป็น พริกไทยนะครับ พริกไทยสี่ ก็จะเป็นสับปะรดนะครับอยากจะแนะนำนะครับว่ามันได้ผลจริงๆนะครับนี่ ยอดนี้ก็จะเป็นยอดผักหวาน ส่วนห้า สังเกตดู ต้นต้น ต้นมังคุดนะครับ <coughs> พวกมังคุดพวกทุเรียนนี่ส่วนมากมันไม่อาศัยแดดนะครับ ตอนตอนเริ่มเริ่มแรกนะครับ มันก็จะปลูกอยู่ใต้ร่มไม้ถ้ามันโตแล้วเราค่อยตัดออกก็ได้นะครับ สังเกตดูง่ายๆพืชไหนที่ไปอยู่กลางแจ้งแล้ว มันไม่โตมันเหี่ยวนะครับก็แสดงว่ามันชอบร่มนะครับสังเกตดู อยากจะแนะนำคร่าวๆว่า ในสวนของเรานะครับก็จะมี การปลูกหลายๆชนิดผสมผสานกันนะครับเพื่อจะเป็นการสร้างรายได้ส่วนนี้เป็น ส่วนของตัวเองนะครับ สามารถให้ผลผลิตแล้วนะครับหนึ่งปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับสละอินโดก็จะเยอะหน่อยนะครับปีที่สอง หลักการง่ายๆเราก็ต้องมีปัจจัยสำคัญก็คือน้ำนะครับในการทำเกษตรครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ